ทุ่ง
ครับ
นะครับวันนี้จะมีนักร้องมาด้วย
ใครอ่ะ
เงาเสียงของพรจิต
ฮะ
อะไรนะ
พรศักดิ์
ไม่ใช่เย็นจิตพรเทวี
อ๋อ
แม่ผลงานเพลง ทุ่งลุยลาย
จากอีสานบ้านนาเนี่ยเหรอ
นี่แหละนี่แหละเดี๋ยวจะดูนักร้องซิว่ามีแววไหม
นะครับท่านดรนั่งโต๊ะเก้าอี้ทางโน้นเลยครับข้างเวที
แน่ นี่แหละเขานั่งอยู่ตรงด้านหน้ารับประทานอาหารอยู่
มาคนเดียวด้วย
มากับท่านดรนก
อ้าวเหรอ
ผู้บริหารค่าย TR88
ไม่ธรรมดางานเยอะอยู่แล้วทั่วประเทศตอนนี้
ทั่วประเทศนะครับ
พิธีกรอ่านรายชื่อ
ครับผม ในการขับร้องเพลงไทยนะครับลูกทุ่ง
ครับ
กับผลงานเพลงของเย็นจิตพรเทวี
ร้องสด
ร้องสด
เหรอ
ร้องสดใช่ไหม
ดนตรีใช่ไหม
ร้องสดใช่ไหม
หรือมีเปิดซาว
หรือมี sound หรือมี sound มี sound นึกว่าร้องสดอ่ะพร้อมไหมครับน้องๆอ้าวพร้อมเสียงปรบมือด้านล่างให้กับน้องๆชุดที่สองด้วยทุ่งลุยลาย
เชิญครับ ดนตรีมาครับอาจารย์ ชุดที่สอง
ซื้อพวงมาลัยกันได้ด้านขวามือของเวทีพวงละ10 บาทเพื่อไปทุน การศึกษาให้กับน้องๆหนูๆโรงเรียนวัดใหม่จำปาทองของเรา
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากเมืองทุ่งลุยลายชัยภูมิบ้านเดิมที่จากไกลบ่ได้ไม้จากจรกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อาลัย อยู่ไกลละหัวใจไม่ห่าง อยู่ไกลละหัวใจไม่ห่างคิดฮอดเด็กกองฟางคิดฮอดตอนนางนอนร้องเพลงหนุ่มเมืองกรุงวุ่นวายทั้งหลายใจบ่ได้ไม้วันแกลงอยู่บ้านนาป่าดอนเงียบวังเวงบ่ได้เกรงฝีใครยังคงจำเสียงสำเนียงผู้บางกล่อมใจ บ่เคยเปลี่ยนไปและหัวใจแน่นเหนียวอยู่กรุงและหัวใจแห้งเหี่ยว อยู่กรุงและหัวใจแห้งเหี่ยวผู้สาวลูกข้าวเหนียวยังเปลี่ยนใจตัวเอง ไอ้ซุกไอ้ใจนักเลงไอ้น้อยเอวเบาหากว่าไอ้รับฟังนับจากรายการเปิดเพลงนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านนายเองนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านนายเองขอฝากเสียงเพลงกล่อมแดนทุ่งลุยลายเบื่อเมืองกรุงเต็มทนเบื่อคนลวงคนเมืองหลวงหลายใจ อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันคอยหลั่งไหลอยู่นานนานไปหัวใจฉันคงแหลกรานไม่มีชายใดจะฝังใจยึดมั่น ไม่มีชายใดจะฝังใจยึด คิดฮอดแดนอีสานคิดฮอดดอกจานทุ่งลุยลาย ไอ้สูงไอ้ใจคิดถึงไอ้น้อยเอวบางถ้าหากว่าไอ้รับฟังและจัดรายการฟังเพลงนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านไอ้เองนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านไอ้เองขอฝากเสียงเพลงกล่อมแดนทุ่งลุยลายเบื่อเมืองกรุงเต็มทนเบื่อคนลวงคนเมืองหลวงหลายใจ อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมืองกรุงวุ่นวายน้ำตาฉันเคยหลั่งไหล อยู่นานๆไปหัวใจฉันคงแหลกลานไม่มีชายใดจะฝังใจยึดมัน ไม่มีชายใดจะฝังใจยึดมันคิดฮอดแดนอีสานคิดฮอดดอกจานทุ่งลุยลาย
ปรบมือ
อ้าวเสียงปรบมือ
เรียงหน้ากระดานเรียงหนึ่งอ้าวแถวตรงขอบคุณค่ะ
จบไปนะครับกับ การแสดงชุดทุ่งลุยลายนะครับ ขอเรียนเชิญน้องๆเดินลงไปด้านหน้าแล้วก็ไปรับพวงมาลัยด้านข้างล่างเลยนะครับลูกเต้าหลานใครนะ
ดูเอาเอง
ดูเอาเอง
พวงมาลัยจะให้กี่พวง
บางทีบางท่านคุณตาคุณยายมาด้วยอยากจะมาดูลูกหลานเต้น
ครับ
จำลูกหลานตัวเองไม่ได้ไปคล้องคนอื่น
ทำไมล่ะ
ก็จำไม่ได้ไงเพราะว่าปกติแปะแต่งตัวแล้วจะสวยขึ้น
แต่งตัว จำไม่ได้
ใช่ไหมจำไม่ได้ ดูกันเอานะครับ
ลูกหลานท่านมาแล้ว
นะลูกหลานของใครนะบางทีบางท่านอาจจะจำไม่ได้เพราะว่าเขาแต่งตัวใช่ไหมผู้ใหญ่
ครับ
แต่งตัวแล้วหน้ามันก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่ง
ดูคุณแม่เขาดูคุณแม่เขานี่แต่ละคน
พวงมาลัยอยู่ด้านขวามือพวงละ10 บาท นะครับพวงละ10 บาทนะครับเพื่อเป็นทุนการศึกษานะครับให้กับโรงเรียนวัดใหม่จำปาทองของเรานะครับกับน้องๆหนูๆนะครับ
จ้า จ้า ลูกยังมาไม่ถึงขอรอก่อนนะจ๊ะ ลูกสาวแต่งหน้าสวย
ดูกันเอาแล้วก็เซลฟี่ก็เก็บไว้นะครับนะเป็นชุดที่2ผ่านไปแล้วนะครับในค่ำคืนนี้กับงานอายุวัฒนมงคลหลวงปู่ตุ๋ย
โอ้ ของพวงมาลัยเสร็จแล้วเซลฟี่กับลูกสาวได้
ครับผม
ให้เวลา5 นาที
หรือใครที่จะร่วมตักไข่พาโชคล้วงไหล้วงไห
ใกล้หมด ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
ใกล้จะหมดแล้วขอเรียนเชิญเลยนะครับ
ถ้าตักไข่นี่ของอเนกเขาถ้าล้วงไหนี่ของเรา
ล้วงไหล้วงไหไปเลยนะครับ20 บาทของรางวัลใกล้จะหมดแล้ว
ครับ
ใครจะทำบุญต่อชะตานะ
นะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา
สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาก็นี่ตรงนี้เนี่ย
นะครับ
นะ
สังฆทานเรามีพระคุณเจ้ารออยู่
ครับผม
เซลฟี่กันเสร็จแล้ว
อ้าวชุดที่ 3มาแล้วชุดที่3
ก็